ที่ศาลาศิริราชร้อยปีโรงพยาบาลศิริราชคณะบุคคลและประชาชนทยอยไปลงนามถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวด้วยความจงรักภักดีอาทิเยาวชนจากจังหวัดปัตตานีและนราธิวาสที่เข้าร่วมโครงการรวมใจไทยเป็นหนึ่งรุ่นที่เจ็ดกรมแพทย์ทหารเรือกองทัพเรือคณะนาฏศิลป์ศิลปินนาฏศิลปินผู้ที่ได้รับพระราชทานพระบรมราชานุญาตให้ต่อท่ารำเพลงหน้าพาทย์พระพิราบพร้อมคณะจากสำนักการสังคีตกรมศิลปากรได้นำหัวโขนพระฤาษีและพระพิราบจำลองไปทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายศูนย์ฝึกอบรมเด็กและเยาวชนชายบ้านกรุณากรมพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชน Miss Thailand World สองพันสิบ กับ Miss Singapore World สองพันสิบ สโมสรโรตารี่มิตรภาพขอนแก่นลูกเสือชาวบ้านจังหวัดนนทบุรีและชมรมพัฒนาสตรีองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานีนอกจากนี้ยังมีคณะบุคคลนำแจกันดอกไม้ไปถวายพร้อมลงนามถวายพระพรสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีที่ห้องจุฬาภรณ์ชั้นสองตึกสยามมินด้วย